คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋หิดติดปั่นนะครับผมกับเว็บ Slot2Play กับเกม Lucky Neko แมวนำโชคนะครับ แมวนรกหมวยยกล้อหรือเปล่าวันนี้กับทุน 87 บาทนะครับผม โอเควันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะมาไล่ bet กันนะครับทุกคน โอ้สวยเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมนะครับผม เอาครับผม bet วันนี้ทุนไม่ถึง100นะครับผมวันนี้เราจะมาเอากำไรได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ภารกิจแบบท้าทายมากเลยนะครับผมนะทุน 87 บาทนะครับผมโอ้โห โคตรเอาอะอย่างตึงนะครับ โยตีนมากอะครับ <coughs> ใครเห็นก็ว่ากวนนะครับเบ็ด80 <laughs> ทุน 87 บาทนะครับผม จะได้สักกี่หมุนนะครับวันนี้ ก็เริ่มไล่เบ็ดกันไปเรื่อยๆเลยนะครับนะ ค่อยๆดูหน้ารายนะครับผมหูวายสวยครับโอ้โหจังหวะนี้สวยสวยเต็มเต็ม57เต็มเต็มนี่ครับเจมาเต็มเต็ม อึ๊บโอ้โห มาแล้วครับผมแป๊บเดียวนะครับผมขึ้นมาที่200นะฮะ โอเคเลยนะวันนี้ <coughs> ขยับเลยนะฮะ เป็นเบ็ด10เลย ถ้าได้เข้า scatter น่าจะแบบน่าจะพอได้มีกำไรนะทุกคนนะวันนี้ ซื้อ feature ได้นะครับสำหรับเกมนี้ครับผม Lucky Neko ฮะ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมชื่นชอบเล่นมากๆเลยนะสำหรับวันนี้ ไปแล้วผมเปิด auto อีก10ครับผมเป็นสูตรเลย ปัญหาหน้าลายปั๊บเปิด auto สัก10อะไรงี้นะผมนะ แล้วก็ดูท่าทีว่าหน้าลายจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ไล่ๆ bet กันไป นะฮะ แท็กติกใครแท็กติกมันนะครับผม สวยครับ โอเควายช่อง2เบาๆเบาๆสั่งกระเรายังไม่ได้จ่ายตังค์นะฮะตุ้ย อึ๊บโอ้โห scatter น่าโดนมากเลยนะครับ โอ้โหลงมา3ตัวเองนะผมต้อง4ตัวขึ้นไปนะสำหรับ free game นะครับผม คุณยังไปไม่ถึงนะครับ แม่สวย พัดน่าโดนมาก อุ้ยตัวคุณ80 บาทเลย เอาดี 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 โอ้โหยังไม่จบด้วยยังไม่จบด้วยดู combo ด้วยฮะทุกคนโอ้โห เอาสลอนเลยนะครับผมโอ้โหมาขึ้นมาที่300กว่าบาทแล้วนะครับ แม่มันจะยั่วยวนเกินไปสวยครับผมโอ้โหแต่ละทีสวยมากเลยนะครับผมนะ อู้เต็มจอครับผมมีตัวคูณด้วยนี่ครับผม38นะครับผม combo มีอีกไหมมีอีกมีอีกมีอีกคูณ4มีอีก10 บาทครับผม ยังไง10โอ้โห10ไม่โดนนะฮะ <coughs> โอ้วันนี้มันจริงๆครับทุกคน สวยเต็มเต็มจอไปครับ โอ้โหเอาเรื่องเกิน โอ้ย scatter 3ตัวเองนะครับผม2รอบละ <coughs> คูณ4ใหญ่เพื่อน172โอ้โห500แล้วนะครับทุกคน กำไร500นอนๆเลยนะตอนนี้ สวยหรูมาก ตอนนี้เรามาจะแบบ เอาเลยครับผมไป มารีวิวแบบทุนน้อยๆนะผมไล่ bet 87 บาทขึ้นไปนะครับผมนะเอาทุนไปแค่87 บาทนะครับตอนนี้เข้า free game ไปแล้วนะครับ โหวัดใจไปเลยครับซื้อไป400กว่าบาท สวย เกมนี้ก็ถ้าแตกฟรีใน free game ก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับผมอุ้ยมีตัวคูณมาครับ <coughs> เงียบกริบ สวย อึบอึบโอ้โห79 64สวยสวยจังหวะนี้10วายช่อง2เยอะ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 54วายช่อง4โอ้โหลึกไปนะครับ โอ้โหเอาละครับผมเกือบได้ทุนคืนละอีกนิดนึงอีกนิดนึง สวย ตัวคูณมาเพิ่มครับผมเป็นคูณ10แล้ว โอเคโดนไปฮะ โชว์28เจอยู่ห่างกันไปนิดนึง โอ้ตัวคูณเข้าเยอะเลยนะครับ18แล้ว จังหวะนี้108วายช่อง2โอ้โหโอ้ย100 216เอาเลยครับผมได้ทุนคืนแล้วพร้อมมีกำไรนะครับผมสำหรับจังหวะนี้ โชว์ โอ้โห ได้มา388นะครับผม เอาละครับผมเราจะขยับได้ถึง1,000หรือเปล่านะครับผมวันนี้ ไปดูกัน ตัวนี้ตัวคูณ24รับสปินสุดท้าย โอเคครับผมรู้เรื่อง ก็ได้มาหมด671 บาทนะครับผมได้กำไรมานิดหน่อยครับผม100 200 200 300 400 500นะครับ ไปกันต่อครับผมได้ไป10 บาทนะครับผม สวยครับ เราจะได้ bet สลับฟื้น feature นะครับผมนะอู้เต็มเต็ม81โชว์โอ้โหสวย โอ้วันนี้แมวเอาเรื่องมากเลยนะทุกคน โอ้โหเอ็นโคตรน่าโดนนะครับไม่โดน แม่ จัดไปครับผม ซื้ออีกสักรอบเป็นไง สวยสวยปึก46สวยครับผมโอ้โหคูณ8 7 บาท อึบอึบอึบโป๊ะ มันจัดมันจัดจังหวะนี้จังหวะนี้495ไปดิอุ้ยอุ้ย162 combo แน่น combo แน่นมาก combo แน่น combo โดนอึบโอ้โห นี่ครับผมทุกคน นี่นะครับผมทุนคืนมาเรียบร้อยนะครับผมแล้ว free spin อย่างไรเพียบเลยนะฮะ จังหวะนี้75โอ้โห คูณ14ไปฮะ ทุน87 บาทนะครับผมย้ำเลยนะฮะ ทุนแค่87 บาทนะครับทุกคนตอนนี้ขึ้นมาที่ 1,000 แล้วนะครับ โอ้โห รวดเร็วมาก เอาเรื่องเกินไม่ไงไม่ไง194สวยครับ <coughs> กำไรตอนนี้ 1,200 นะครับทุกคน เจ๋งๆเลย โอ้โหตัวคูณ22ไปและสปินสุดท้าย ไม่แตกครับผมโอเคก็ รอบนี้ก็ได้ไปทั้งหมด 1,234 บาทนะครับผมได้กำไรมาเพียบเลยนะครับผมนะกำไรตอนนี้ก็น่าจะ 1,200 บาทนะครับผมโอ้โหยั่วๆบดๆเลยนะฮะ ไปดูกันต่อครับผมว่าจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ โอ้โหมันมาก เกินจริงๆครับผมแมวในวันนี้ แต่ว่าเกมนี้ก็ไม่ได้เล่นนานเลยมากเลยนะครับผมนะ จัดไปครับผม750 บาทนะ ไม่มาพูดพร่ำทำเพลงครับผมสับไล่เบ็ดแล้วก็ซื้อ feature นะฮะ ช่วงนี้ก็คือช่วงซื้อ feature นะครับผม เพราะว่าเราพอได้มีทุนซื้อ feature นะครับโอ้โหตัวคูณเรียงเลยนะครับ คูณ16ไปเลยเพื่อน โอ้โหเราเงียบกริบเลยนะ โอ้โหตัวคูณเข้าดีมากคูณ22ไปแล้วครับแต่ว่ายังไม่แตกเลย เอารอบนี้โดนครับผม44 บาท โอ้โห อุ้ยเต็ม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 โป๊ะ 2,304 บาทโอ้โห แล้ว scatter ลงมาอีกนะครับผมทุกคนได้เพิ่มอีก13ฟรีนะฮะ โอ้โหแล้วเมื่อกี้ผมกด ชุดเดียวกดไป 2,300 นะฮะ โอ้โหทุกคนกำไรวันนี้โคตรจะเหลือเชื่อ นั่นเชียว576อีก โหดูเอาครับทุกคนดูเอาครับ โหดูกันเอานะครับผมทุกคน ดูกันเอานะฮะ ดูกันเอานะฮะ เกินนะครับผม ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแตกเยอะขนาดนี้โอ้โหมาอีกอะยังไม่จบอะยังไม่จบอีก560อะ combo แหม แล้วดู free spin ผมนะครับยังเหลืออีก8นะครับผม โห กำไรเบาๆวันนี้ครับผม 3,000 อัพ เกือบจะได้ 4,000 ไหม อึบ จบฟรีเกมวันนี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะครับทุกคนโหกำไรเยอะขนาดนี้นะฮะ โอ้โห รู้เรื่อง รู้เรื่องเอาเลยครับผมกำไรวันนี้ 4,000 แน่นอนครับทุกคนการันตีได้เลย <coughs> ชึบ ตัวคุณยังเข้าไม่จบนะฮะสปินสุดท้ายว่าไง มาด้วย มาด้วย 408 ครับผมโอ้โหยับจริงๆ โอเคครับทุกคนก็ขอลากันไปก่อนด้วยภาพอันสวยงามในวันนี้นะครับผมกำไร 4,400 บาทครับทุกคนโอ้โห ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ